อีดายองเล่นลีกยุโรปต่ออีกฤดูกาล สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ต้องบอกเลยว่ายังคงรับโทษจากการกระทำในวัยเด็กต่อไปอีกนะครับสำหรับอีดายองนักวอลเลย์บอลสาวชาวเกาหลีใต้ที่โดนแบนห้ามลงเล่นในประเทศนะครับ จากสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้หรือว่า KOVO นะครับ แบบไม่มีกำหนดเลย จากเหตุการณ์ในอดีตที่พวกเธอเคยกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมชั้นสมัยยังเรียนอยู่ชั้นประถมและมัธยมนะครับ ซึ่งจากโทษแบนที่ไม่มีกำหนดดังกล่าวนะครับทำให้มือเซตสาวในวัย 25 ปีจำต้องออกเดินทางนอกประเทศเพื่อหาสโมสรวอลเลย์บอลลงเล่นต่อไป โดยเมื่อปีที่ผ่านมาเธอย้ายเข้าสังกัด PAOK นะครับสโมสรในลีกกรีซและมีรายงานว่าเธอยอมลดค่าเหนื่อยลงจากเดิมที่เคยรับจากสโมสรเกาหลีใต้ ลงเหลือเพียงแค่ 10% จากที่รายได้เดิมนะครับ อย่างไรก็ตามสัญญากับสโมสรในลีกกรีซได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทำให้เธอต้องออกเดินทางอีกครั้งเพื่อหาต้นสังกัดลงเล่น ก่อนที่ล่าสุดจะเปิดตัวย้ายไปร่วมทีมกับลาปิดบูคาเรสต์นะครับสโมสรวอลเลย์บอลในลีกโรมาเนียด้วยสัญญา 1 ปีนะครับ งานนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากโทษแบนที่ได้รับจากสหพันธ์วอลเลย์บอลของเกาหลีแล้ว ยังเหมือนเธอนะครับโดนบีบให้ต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนอีกด้วย หากยังอยากที่จะเล่นกีฬา แถมกระแสสังคมในบ้านเกิดก็ยังมีการรวมตัวกันต่อต้านจากการกระทำของเธออย่างหนักนะครับ จนแทบจะไม่มีที่ยืน ถึงขั้นที่ไปขุดอดีตมากมายก่อนที่จะรู้ความจริงว่าเธอนั้นมีสามีแล้ว แถมยังทำร้ายร่างกายฝ่ายชายจนต้องเข้ารับการรักษาด้วย และ รักษาสภาพจิตใจด้วยนะครับสำหรับอีดายองเริ่มฉายแววโดดเด่นหลังย้ายมาร่วมทีมกับซูวอนฮุนไดนะครับในปี 2014 ก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในเวลาต่อมาในปี 2020 นะครับ เธอตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับอินชอนฮึงกุกพิงสไปเดอร์พร้อมรับค่าเหนื่อยนะครับ 400 ล้านวอนก็ประมาณ 11 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ก็เกิดเรื่องจนถูกแบนจากลีกทำให้ไม่สามารถลงเล่นในบ้านเกิดได้อีกนะครับ ส่วนทางด้านอีแจยองฝาแฝดของเธอนะครับ ก็ต้องประสบชะตากรรมเดียวกันหลังโดนโทษแบนแบบไม่มีกำหนดจากเรื่องในอดีตเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ยังคงไม่มีสังกัดเนื่องจากไม่มีสโมสรไหนในยุโรปกล้าเซ็นสัญญากับเธอที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็ เป็นการต่อสัญญานะครับของอีดายองเล่นลีกยุโรปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ